สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการล็อกปุ่มวิทยุสื่อสารยี่ห้อ Benison นะครับ รุ่น BE สองสี่ห้า เอ หรือ BE หนึ่งสี่สี่ เอ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็น body เดียวกันนะครับ วิธีการของผมเนี่ย ปัญหาของผมเอาพูดถึงปัญหาก่อน ปัญหาก็คือว่าวิทยุรุ่นนี้จากโรงงานเนี่ยเวลาเราเรากดล็อกนะฮะ เวลาเรากดล็อกเนี่ยกด F ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะล็อกแค่ปุ่มปุ่มกดนะครับ แต่ว่า Channel เนี่ยช่องเนี่ยมันไม่ได้ล็อกด้วย ทีนี้เวลาใช้งานเนี่ยนะครับบางทีมือไปโดนมั่ง หรือว่าอาจจะไปโดนกระแทกอะไรเข้าเนี่ยบางที Channel มันเปลี่ยน มันทำให้ติดต่อสื่อสารกันไม่ได้นะครับ ทีนี้ผมก็ไปค้นหาคู่มือนะครับ ไปเจอคู่มือก็อ่านดูก็ปรากฏว่าอ๋อจริงๆแล้ววิธีการไม่ได้ยากเลยนะฮะวิธีการง่ายๆเดี๋ยวผมเอาอีกเครื่องหนึ่งมาให้ดูนะฮะเปิดเครื่องขึ้นมาครับอ่านี่เปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทำตามผมนะครับกด F นะครับ แล้วก็เลขเก้าครับ กด F เลขเก้าแล้วก็เลื่อนไปที่เมนูอ่ามองเห็นไหมครับเดี๋ยวเปิดไฟเดี๋ยวอ่านะครับไปที่เมนูสิบสองนะครับเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนี่ล็อกนะครับล็อกแล้วก็กด F ครั้งหนึ่งครับ F แล้วก็เลื่อนไปที่ตัวนี้ครับ K บวก S นะครับแล้วก็กด F ครับเรียบร้อยครับแล้วก็กด วี เอ็ม ออกไปครับแค่นี้ครับทีนี้เวลาเราจะล็อกนะครับดูนะฮะกด F ค้างไว้ครับปึ๊บอ่าเรียบร้อยครับล็อกแล้วนี่ตัวเลขไปไม่ได้แล้วฮะนี่ Channel ก็ไม่เลื่อนแล้วครับเรียบร้อยครับแต่ว่าปุ่ม พี ที ที ยังใช้ได้ปกตินะครับนี่ยังกดได้ปกตินะโอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสำหรับท่านที่ใช้วิทยุสื่อสาร Benison ครับขอบคุณครับ